นำมุกมังกรออกมา ไม่งั้นข้าจะปลิดชีพเขา
อาหยาง พี่ไม่เป็นไร
ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม DST Demon's Secret Treasure กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ที่เข้ามา และก็พามาดูวิธีการปลดล็อกอัพเกินเลเวลมากกว่าเลเวล 80 เห็นหลายๆคนติดกัน และก็จะพูดถึงเกี่ยวกับระบบผลิตที่จะทำให้เราได้รับยาฟรีเอาไว้ช่วยในการลงดันได้ง่ายขึ้น หรือว่าเราจะเอาไปขายให้กับคนอื่นๆก็ได้ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมกันก่อนเลยดีกว่า ก่อนอื่นในการอัปเดตมาครั้งนี้ เขาก็มีของแจกด้วย ฉลองการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ S4 ต้องบอกเลยนะครับสำหรับเกมนี้หลายๆคนเนี่ยตั้งตารอคอยการเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ไม่เหมือนกับเกมอื่นๆนะเพราะว่ากิจกรรมจัดอันดับไทซูเนี่ยจะมีผลกับผู้เล่นมาก คนก็เลยเรียกร้องให้เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ เขาก็เลยแจกยันต์ภูตอัญเชิญมาด้วย ส่วนเพื่อนๆจะได้ตัวอะไรนะครับก็ไปกดอัญเชิญกันดู ของฟรีจัดไปครับ10 ครั้ง กดไป ชื่อขึ้นไหมบึ้ง เขียวเลยฮะสำหรับผมก็ตามนี้ครับ <laughs> ในส่วนของกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมสงกรานต์ในกิจกรรมสงกรานต์ก็จะมีสอยดาว ก็ให้เราสุ่มบ่อรางวัล กดไปครับสุ่ม ดูว่าเราจะได้อะไร ซึ่งเขาก็จะมีจำนวนครั้งด้วยนะ การสุ่มในแต่ละครั้งก็จะใช้ 30 อัมพันธ์ยิ่งเราสุ่มมากขึ้นจำนวนอัมพันธ์ที่ใช้เนี่ยก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะครับ เมื่อเราสุ่มมาถึง 15 ครั้ง จากเดิมที่จะใช้อัมพันธ์ทอง ก็จะเปลี่ยนเป็นใช้หยก และเมื่อเราสุ่มครบตามจำนวนครั้ง 5 ครั้งเราก็จะได้ผนึกอัคคีถ้าครบ 20 เราก็จะได้ยันอัญเชิญภูต 5 ใบ ส่วนถ้าเราสุ่มไปถึง 110 ครั้ง เราก็จะได้พาหนะใหม่ เป็นพาหนะช้างน้อยที่มีเฉพาะในเซิร์ฟเวอร์นี้เท่านั้น หน้าตาของพาหนะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราขี่ <laughs> น่ารักมุงมิงช้างสีชมพูด้วยนะ ใส่ชุดรบคิดถึงแอนิเมชันเรื่องหนึ่งเลยนะ และยิ่งถ้าเราสุ่มไปถึง 440 ครั้ง ก็จะได้รับพาหนะช้าง เป็นช้างตัวใหญ่นะฮะ ก็จะมีความเท่มากกว่าเดิม แล้วเขาก็จะมีคุณสมบัติเนี่ยบวกพลังโจมตีให้เราด้วยนะ บวกพลังป้องกันบวกเลือด ส่วนของรางวัลสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของจะได้รับมรดกสวรรค์ศาสตราวุธระดับสีแดง แต่ของแต่ละอย่างก่อนหน้านี้ก็ดีมากๆเช่นกันนะครับ นอกจากสอยดาวแล้วนะฮะก็ยังมีในส่วนของศาสตร์น้ำจำกัดเวลาซื้อรับรางวัล 7 วัน ในแต่ละถุงมีอะไรบ้าง ถ้าเป็นถุงต้อนรับตรุษจีน ก็จะได้รับพวกอัมพันธ์ผนึกอัคคีผงวิญญาณ ส่วนถ้าเป็นถุงนำโชคส่งท้าย อันนี้จะได้ตัวอัญเชิญภูต และก็ดวงดาวเมฆารับของกันไปเลยนะครับ 7 วัน ส่วนถ้าเป็นถุงใหญ่สุดนะครับถุงนำโชคคุ้มภัย อันนี้ก็จะได้รับผนึกมังกรเขียว ผงวิญญาณขั้นสูง และก็แกนจิตการ์ดวิญญาณ และต่อมาของขวัญสงกรานต์อันนี้เขาก็จะให้เราเลือกคำอวยพร เลือกได้แล้วนะครับ กดยืนยันขอพร ก็จะรีเซ็ตทุกวันเวลา6 โมง ลองไปกดขอพรกันดูนะ ต่อมาฮะก็จะเป็นโชค 5 ชั้น ก็ให้เราสุ่มอักษรนะครับ สุ่มได้ครบแลกหีบสมบัติ กดแลกมา ของรางวัลไม่ได้มีเท่านี้นะครับ เราสามารถตรวจเช็คจากตรงนี้ได้ และถ้าเราแลกหีบสมบัติครบตามจำนวนครั้ง ก็จะได้รับของรางวัลจากตรงนี้อีก ก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมแจกอัมพันธ์ชั้นดีเลยนะ และในกิจกรรมนี้นะฮะก็ยังมีในส่วนของอันดับรับโชค เขาก็จะให้เราแจกอั่งเปารับพรได้รับค่าวาสนา ถ้าติดอันดับเนี่ยก็จะได้รับกล่องวิถีสวรรค์หยินหยาง กล่องถัดมาฮะก็จะเป็นกล่องวิสุทธิ์หยินหยาง ถ้าเรากดใช้งานปุ๊บเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาศาสตราวุธหรือว่าเคล็ดวิชา นอกนั้นก็จะเป็นพวกยันอัญเชิญ และก็หยาดทาสวรรค์สูง และในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีตั้งแต่วันที่ 7 ไปจนถึงวันที่ 21 เลยทีเดียว ฉะนั้นก็ไม่ควรพลาดนะครับกับกิจกรรมสงกรานต์ในส่วนของวิธีการอัปเกรดตัวละครให้ถึงเลเวล 80 ก็เห็นหลายๆ คนติดในช่วงเลเวล 79 กัน ค่า EP ของเราเนี่ยทะลุไปเยอะแล้ว แต่เลเวลเราไม่อัพสักที คนอื่นเนี่ยไปเลเวลอาจจะ 80 กว่า หรืออาจจะเป็น 90 แล้ว เราก็ยังอยู่แค่เลเวล 79 วิธีนี้ง่ายมากครับ นั่นก็คือให้เราเนี่ยทำ quest สีแดง ก็ให้เราทำ quest นี้ไล่ไปเรื่อยๆ มันจะมียากหน่อยนะครับตรงที่เขาจะให้เราอัปเกรดความชำนาญ skill หรือความรุนแรงเวทให้ถึง 400 การอัปเกรดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถกดที่ภารกิจได้เลย หรือว่าเราจะเข้ามาในส่วนของ skill ตรงน้ำเต้าตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ในการที่เราจะเพิ่มความรุนแรงของเวทได้นั้น มันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยอัปเกรดเลเวลของ skill ถ้าเลเวล skill เลเวลน้อยนะครับก็จะให้ผลน้อย ถ้าเลเวล skill เยอะก็จะให้ผลเยอะแน่นอน เขาก็จะใช้แต้ม skill เยอะ แต้ม skill นี้หาได้จากไหน ให้ใช้ EP ของตัวละครของเราเนี่ยแหละไปทำการอัปเกรดเลเวล skill ไม่ต้องไปกลัวเสียดายนะครับเดี๋ยวผมลองอัปเกรดให้ดู เอาเป็น skill กระเด็นก่อนแล้วกันนะครับ กดไปปึ้ง เห็นไหมก็จะเพิ่มมานิดนึง ตอนนี้ก็ครอบครอง EP skill อยู่ที่ 42 ล้านแล้วนะครับ เมื่อเราทำการอัพป้าบ EP ตรงนี้ก็จะถูกลดไปด้วย เดี๋ยวสังเกตอีกครั้งนะ ผมจะกด skill นี้นะครับ หลักล้าน กดอีกทีนึงเลยบึ้ง และคราวนี้มาดู EP ของตัวละครของเราเนี่ยก็จะเหลือแค่ 39 ล้าน ก็ใช้เท่าไหร่ก็ลดเท่านั้นนั่นแหละนะครับ skill พุ่งนะฮะ ผมจะอัพให้เลเวล 15 หมดเลยแล้วกันนะ เมื่ออัพมาถึง 400 ปุ๊บ เราก็ไปทำ quest ต่อนะครับ quest ไม่มีอะไรมาก เขาก็จะให้เรากดอยู่แล้วเนาะ ตอนนี้ก็มาถึง quest สุดท้าย ทะลวงเลเวลขาย EP เกิน 100%ทะลวงเลเวลนะครับ ปึ้ง เห็นไหมฮะจากเดิมเลเวล 79 ตอนนี้ผมกระโดดไปที่เลเวล 82 แล้ว ส่วนที่เหลือนะครับเราก็เก็บเลเวลได้ตามปกติได้เลย แล้วก็ระบบที่จะพาเพื่อนๆมารู้จักนะครับนั่นก็คือระบบผลิต ระบบผลิตก็จะมีอยู่ 3 choice มีให้เราจับปีศาจคุณก็จะเป็นพวกการตกปลา มีให้เราเก็บสมุนไพร และมีให้เราปรุงยา ซึ่งไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะสามารถปรุงยาระดับสูงได้เลย เก็บเกี่ยวสมุนไพรระดับสูงได้เลย หรือจะเป็นจับปลาระดับสูงได้เลย เราต้องทำการเรียน skill ก่อน ในการที่เราจะเรียน skill นะครับ เราต้องมีสำนัก พวกวิชาเหล่านี้นะครับก็อยู่ในฝึกฝนสำนัก ถ้าเราอยากผลิตไปสายไหนหลักๆ ก็ให้เราอัพเลเวลของวิชานั้นๆ หรือว่าเราจะอัพทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่การที่เราจะอัพเลเวลวิชาพวกนี้นะครับ เราก็ต้องใช้เหรียญสำนัก ซึ่งบางทีเหรียญสำนักอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ฉะนั้นให้เราเลือกอัพเป็นวิชาวิชาไปก็ได้ เดี๋ยวผมให้ดูเลเวลวิชาณปัจจุบันของผมก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการเก็บสมุนไพร ผมอยากไปเก็บสมุนไพรที่วังบาดาล ผมก็ต้องเรียนวิชาเก็บสมุนไพรให้ถึงเลเวล 30 ปุ๊บ 30 เรียบร้อย แค่นี้เราก็สามารถไปเก็บเกี่ยวสมุนไพรได้แล้วป่ะ เดี๋ยวเราไปลองเก็บเกี่ยวกันดู ณวังบาดาลและที่สำคัญนะครับในส่วนของระบบผลิตไม่ว่าเราจะเก็บสมุนไพรหรือว่าเราผลิตยาเนี่ยเราต้องใช้กำลังไม่ใช่ว่าเราอยากเก็บเท่าไหร่ก็เก็บได้เพราะว่ากำลังในแต่ละวันเนี่ยที่เขามีให้ไม่ได้เยอะนะครับฉะนั้นถึงบอกว่าให้เลือกเป็นสายๆไปสายๆไปเดี๋ยวผมเก็บเถาวัลย์เขียวสวรรค์5ชิ้นก่อนละกันนะครับกดเริ่มเก็บเกี่ยวได้เลย การเก็บเกี่ยวก็รอ reload นิดนึงนะผมก็เก็บเกี่ยวมาแล้วนะครับ5ครั้งได้มา48ชิ้นและถ้าถามว่าสมุนไพรพวกนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรหลักๆแน่นอนนะครับก็เอาไว้ผลิตยาแต่ก็จะมีบางอันนะครับที่เอาไว้ใช้ส่ง quest guild แต่ถ้าใครไม่ได้กะผลิตยานะครับเราก็สามารถเอาสมุนไพรพวกนี้ไปขายในตลาดก็ได้เหมือนกันเพราะว่าเราสามารถตั้งขายได้นะครับเขาก็จะมีราคาที่เขากำหนดอยู่ที่ว่าเราอยากจะขายกี่ชิ้นเนาะแต่ถ้าเราผลิตยามาเรียบร้อยแล้วอ่ะราคาก็จะเพิ่มสูงขึ้นมันจะแตกต่างจากวัตถุดิบเป็นชิ้นแน่นอนเพื่อเห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมเรียน skill ปรุงยาก็อัพให้ถึงเลเวล50เลยแล้วกันเนาะณตอนนี้ก็เลเวล50เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ต้องดูก่อนนะครับว่าผมจะปรุงยาประเภทไหน ก็ให้เรากดเข้ามาที่เปลี่ยนสูตรยายาหลักๆก็จะมีอยู่3สูตรมีสูตรยาเลี้ยงดูสูตรยาคุณสมบัติและก็สูตรยาต่อสู้ในแต่ละสูตรเนี่ยก็แยกเป็นระดับไปมีระดับต่ำมีระดับกลางมีระดับสูงแต่ในที่นี้ผมต้องการยาเลี้ยงดูผมก็จะเลือกระดับกลางเลเวล40ก็กดได้รับสูตรเราต้องไปซื้อจากร้านค้าก่อนนะครับเขาก็จะมีขายเป็นเงินซื้อมา ถึงเล่ม กดเรียนรู้กดใช้งานนะฮะแต่ในการที่เราจะผลิตยาปานจิตขั้นกลางนี้ต้องใช้เป็นดีปีศาจคุณซึ่งจะได้จากการจับปีศาจคุณนะครับตรงนี้ก็เลเวล45เนาะณปัจจุบันเลเวลของผมยังไม่ถึงเราก็ทำการเรียน skill ก่อนนะครับอัปเกรดเลเวลให้ถึง45โอเค45พอดีเลย45เรียบร้อยไปทำการตกปลา ถึงบ่อเรียบร้อยกดตกปลา กดลากนะครับคันเบ็ดโยนป้าย การตกปลาของเกมนี้ไม่ง่ายเลยนะครับบอกเลย <laughs> เนี่ยเราก็ต้องเอาวงกลมๆนะครับให้อยู่ตรงตัวปลาให้หลอดมันเต็มอ่ะ เดี๋ยวปลาเขาก็จะโดดไปเรื่อยนะครับ กดย้ำๆก็ได้ ปึ๊บอันนี้ได้มาแล้วนะครับปลา1ตัวเดี๋ยวตกอีกตัวก่อนนะครับ ลากคันเบ็ดไป ปึ๊บปลากินเบ็ด เดี๋ยวดูตัวนี้นะครับว่าเราจะได้อะไร รู้สึกตัวนี้จะดิ้นแรง โอ้โอ้ โอ้โอเคเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอเค อันนี้ได้ปลาสีฟ้ามานะครับ เมื่อเราตกปลาพวกนี้ได้นะครับ เขาก็อยู่ในข้องใส่ปลา ก็ไม่มีอะไรมากค่ะทำการย่อยปรุงไป อันนี้ได้เป็นเนื้อนะครับ ปลาคาร์ฟอันนี้ได้อะไร กดปรุงไปครับ อันนี้ก็จะได้ทรายโลหิต ถ้าเราไม่อยากได้วัตถุดิบเราก็ทำการขายก็ได้นะ ก็จะได้เป็นเงินเหมือนกันนะครับ ส่วนปลาตัวสีฟ้าตัวนี้ก็จะได้ดีปีศาจคุณ เป็นวัตถุดิบที่เราตามหานั่นเอง โอเค เรียบร้อยนะครับ ย่อยไปแล้ว คราวนี้ก็มาทำการปรุงยาได้เลย การปรุงยานี้ก็จะมีโอกาสติด ซึ่งนี้เป็นยาพวกระดับแรกๆ โอกาสติดก็เลยจะอยู่ที่ 100% นะครับเดี๋ยวผมจะปรุงไปนะครับ 1 ครั้ง ปึ๊บ ได้มาแล้วนะครับ ก็ได้ยายานจิตขั้นกลาง 1 เม็ด และสำหรับยาพวกนี้นะครับเขาก็จะมีจำนวนการปรุง อย่างยานี้ก็จะปรุงได้ 1 เม็ดต่อ 1 วัน ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยาสูตรอื่น ก็เป็นยาบำรุงปราณขั้นกลาง ก็กดปรุงไปเลยครับ 100% ปั๊บ แล้วก็เดี๋ยวผมจะปรุงยาผสานเลือดขั้นกลาง ถ้าเป็นยาพวกนี้นะครับเขาจะไม่จำกัดจำนวนเลยเห็นไหมอยู่ที่ว่าเรามีวัตถุดิบขนาดไหน กดไปครับ 7 ครั้ง ปึ๊บก็ได้มา 7 เม็ดปั๊บสำหรับยาพวกนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าบางทีเราลงด่าน แล้วเราปั๊มเลือดไม่ทันเนี่ยยาพวกนี้ก็อาจจะช่วยชีวิตเพื่อนๆได้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้กะใช้นะครับเราก็สามารถเอาไปขายได้ เพราะส่วนใหญ่ก็จะมีคนต้องการอยู่แล้วนะครับเผื่อใครที่อยากหาเหรียญทองเอาไว้ซื้อพวกอุปกรณ์ระดับสีส้มอะไรพวกนี้เห็นไหมครับเขาก็จะมีคนตั้งขายกันเห็นไหมและนี่แหละครับก็คือในส่วนของระบบผลิตและวิธีการปลดล็อกเลเวล 80 และกิจกรรมที่อัปเดตมาใน part นี้ด้วยนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับกับเกม DST Demon's Secret Treasure ลิงก์ Download เนี่ยผมก็ใส่ไว้ที่ใต้ล่าง description ไป Download เล่นกันได้เลยนะครับสำหรับ part นี้เอาไว้เท่านี้ดีกว่า ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ part หน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย